ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกม อาร์ โอ วี กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหน้าเป้านะครับ ที่เป็นกิจกรรมใหม่ มีใครน่าเล่นกันบ้างครับ แนะนำตั้งแต่ กุยาน้อยๆก่อนนะครับสำหรับคนแรกเลยเป็นมาเทอุสกุนยา ตัวนี้คือเพชรในตมอยากจะแนะนำจริงๆนะเพราะว่าเล่นจริงๆอ่ะเก่งนะครับ พลังงานเนี่ยถือว่าดีเลย สี่จุดสาม ความสูงถือว่าผ่านนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบหก นี่ stat ก็จะประมาณนี้คร่าวๆ work rate เป็นสูงๆ พลังแฝงเนี่ย ผิดหวังไปนิดนึงนะครับ ให้มาแค่เหนือชั้นก็ไม่ได้แบบว่ายิงไซส์ก็ยิงบันโค้งอะไรเหมือนพวก ตัว top ๆอะไรแบบเนี้ยเออแต่ผมบอกว่ามันก็ยังไงก็ เล่นได้อะมันไม่แย่มันเป็นตัวเพชรในตมนะครับตัวนี้คือ น่าเล่นนะครับเก่ง คนต่อมานะครับเป็นเชฟเชนโก้อันนี้คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้แลกเอาไว้หรือว่า อยากจะซื้ออย่างเงี้ยก็เป็นอีกตัวเลือกทางหนึ่งแล้วกันนะ สำหรับเชฟเชนโก้นะครับพลังงาน สี่จุดห้า นะอย่างที่ผมบอกก็คือมัน buff ทางด้าน ธาตุ skill ปรับมาใหม่ให้มีลูกเล่นอะไรมากขึ้นเป็นสี่ดาวนั่นเองนะครับเออค่อยน่าเล่นหน่อยนะแบบนี้ ฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พลังแฝงก็ครบเครื่องยิงไกลยิงปั่นโค้งฟรีคิก work rate เป็นสูงกลางนะครับ ผมมองว่าน่าเล่นเก่ง คนต่อมาเป็นลุกแมนตัวนี้คือเพชรในตมนะครับระวังทางด้านพลังงานนะกับพลังแฝงมันไม่มีอะไรมาให้แค่นั้นสองตำหนิแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือความบางด้วยนะ แต่ว่ามีความคล่องตัวอยู่ตัวนี้ ฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ การยิงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะ ลุกแมนผมมองว่าใช้ได้นะโอเคเพชรในตมนะ คนต่อมาเป็นทางด้านวิกเตอร์โอชินเมนนั่นเอง ตัวนี้คือถ้าใครจะเล่นสายต่อเงี้ยเป็นหลักผมก็เชียร์นะถ้าใครจะเอามาเล่นแบบ skill เยอะๆผมไม่เชียร์ประมาณนี้แหละตัวนี้ก็คือเร็วแล้วนะเร็วไม่พอแข็งนะดูดิ แล้วก็มีหม่งลูกทรงพลังนะแล้วก็เป็นตัว ยู ที โอ ที เอส เนี่ยดียังไง ดีตรงนี้ว่า skill สายรุ้งเนี่ยมัน up มาให้เวอร์ เออผมก็เลยเชียร์โอซิเมนตัวนี้คือน่าเล่นนะครับ คุณมาเป็นดรันกิสนะ คือตัวนี้ยังไงก็น่าเล่นแล้วคุณผู้ชมพลังงาน สี่จุดห้า skill สี่ดาวเลยนะ การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัวนี้คือถนัด ทั้งสองเท้าเลยนะครับเก่งนะ ได้ทั้งสามโหมดนะผมมองว่าดรันกิสเนี่ยพลังแฝงก็ตามนี้เลยคุณผู้ชมเยอะมาก work rate เป็นสูงกลางนะแต่ข้อเสียหลักๆใหญ่ๆก็คือ อาจจะบางไปหน่อยแค่นั้นเองนะปัญหาใหญ่ของดรันกิสคือเรื่องของความบางนอกนั้นผมเชียร์เก่งนะครับ คนต่อมาเป็นวิกเตอร์เกียวกิเลสนั่นเองนะตัวนี้คือเก่งอยู่แล้วนะถ้าคุณผู้ชมขยับ ไม่ได้ที่จะเล่นร่างใหญ่ผมมองว่าร่างเล็กมันก็เล่นได้นะไม่แย่นะผมมองว่าเก่ง ดูดิพลังงานห้าดาวเลยนะคือแม่ง ปอดแต่งนะคุณผู้ชม แต่ข้อเสียหลักๆก็คือพลังแฝงไม่ได้มีดีเหมือนพวกตัวอื่นๆให้นะทุกครั้งเลยนะเออตำหนิทุกมาซีซั่นอ่ะ คือมันไม่มีพลังแฝงมาให้ก็เลยน่าผิดหวังตรงนี้นะ คนต่อมาเป็นทางด้านอเล็กซานเดอร์อีซักร่างเล็กนะครับ ตัวนี้คือน่าเล่นอยู่แล้วนะ ถ้าใครเอื้อมไม่ถึงอย่างที่ผมบอกตัว ยู ที โอ ที เอส เนี่ยหรือว่าตัว Ultimate แนะนำร่างเล็กก็ยังเก่งเล่นได้นะครับที่เหลือนอกนั้นก็อยู่ที่ฝีมือแล้ว work rate เป็นสูงกลางพลังแฝงก็จะมียิงปั่นโค้งเหนือชั้น ตำหนิในเรื่องของพลังงานอยู่นะอีซัก หมดไวไปหน่อย คนต่อมาเป็นคาริมเบนเซม่านะครับตัวนี้คือเล่นได้นะครับถึงอาจจะช้าไปหน่อยนะแต่ผมมองว่าเล่นได้พลังงาน สี่จุดห้า skill สี่ work rate เป็นกลางๆตัวนี้จะเหมาะทางด้าน manager นะถ้าจะเล่น head to head หลายโหมดผมก็ มองว่าได้นะแต่ว่ามันอาจจะ ยืนในแนวที่แบบต่ำๆกลางๆหน่อยประมาณนี้ไม่ได้แบบว่าเติมเกมรุกสูงอะไรขนาดนั้นแต่ผมมองว่ายังไงก็น่าเล่นอยู่แล้วนะคาริมเบนเซม่าผมก็เลยเชียร์ตัวนี้น่าเล่นเก่ง คนต่อมาเป็นคิริยานเอ็มบัปเป้นะเป็นร่างเล็กนะหรือตัวนี้คือถ้าใคร เอื้อมไม่ถึงร่างใหญ่ผมก็เชียร์ร่างเล็กมันก็เล่นได้อยู่แล้วนะ หรือต้องนั้นก็อยู่ที่ฝีมืออย่างที่ผมบอกนะ พลังงาน สี่จุดห้า ดาวถ้า skill ห้าเลยนะ ฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คือแม่งเร็วจรวดปี๊ดปาดเลยนะคุณผู้ชม work rate เป็นสูงต่ำ พลังแฝงก็จะมียิงบันโค้งเหนือชั้นยิงสายก้อยคิริยานเอ็มบัปเป้เนี่ยเล่นจริงๆอ่ะโคตรแข็งนะคม แล้วก็ลูกดื้ออะไรต่างๆมีเห็นสับถามว่าสับพุ่งไหมก็พุ่งนะแต่ก็ไม่ได้เหมือนพุ่งเท่าพวกอองลีหรือว่าจะเป็นพวก ซี อาร์ เซเว่น อะไรพวกนั้นมันพุ่งกว่า คนต่อมาถ้าพูดถึงไม่ได้ก็จะเป็น ซี อาร์ เซเว่น หรือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับเป็นร่างเล็กนะ ถ้าใคร เอื้อมไม่ถึงร่างใหญ่ใช้แต้มแพงไป สามารถที่จะเล่นร่างเล็กก็ได้นะครับถ้าเป็นแลกเปลี่ยนนะอันนี้คือสำหรับซื้อ ผมมองว่ายังไงโดก็คือโดอ่ะเก่งนะตัวนี้จะ เน้นทางด้านโหมด Manager นะถ้าเอาไปเล่น Head to Head ผมก็มองว่าเล่นได้แต่ว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยแค่นั้นเองนะ นอกนั้นเก่งหมดดูดิ work rate อะไรต่างๆพลังแฝงมันให้มาเยอะอยู่แล้วโด เนี่ยต่อพุ่งนะ สับก็พุ่งต่อก็หายนะผมเล่นในค่ายเป็นหาแล้วเป็นตัวใหญ่คือผ่านเลยนะจังหวะตอกนี่หายเลยตอนแรกก็คิดว่าหนืดๆนะพอเล่นจริงๆก็ โอ้โหไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ ผมก็เลย เชียร์คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าแลกน่าซื้อด้วย คนต่อมาเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรื่อง ความเร็วของแฮร์รี่เคนกับพลังงาน ผมก็ยกให้น่าเล่น แต่ถ้าใครซีก็ไปเอาตัวอื่นก็ได้นะ ตัวนี้จะเป็นสาย Playmaker นะ เหมาะสำหรับ Manager นะตัวนี้ ถ้าผมเชียร์นะ ถ้าใครสาย Manager เนี่ย ผมแนะนำ ถ้าใครไปเล่น เอช ทู เอส ผมไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่าหน้าเป้าสมัยนี้มันเร็วขึ้นทุกวันแล้ว ผมก็เลยมองว่าเหมาะสำหรับ Manager สำหรับแฮร์รี่เคนนะ คนต่อมาเป็นเอ่อฟานบาเทนนั่นเองครับ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ต่อหายสับพุ่งตัวนี้ พลังงาน สี่จุดห้า เอ ไอ ไอคอนตำนานเหมาะทั้งสามโหมด work rate เป็นกลางต่ำ พลังแฝงก็จะมียิงปั่นโค้งยิงสายก้อย บาเทนก็คือบาเทนนะผู้ชม คือมันเก่งอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะ มันน่าเล่นน่า แลกอยู่แล้ว สองเท้าด้วย เอ ไอ ก็ดีนะ เจอเม manager โดนยิงแม่งทุกนัดอ่ะ ฟานบาเทนอ่ะ คือยิงคมจริงนะ ผมก็เลยเชียร์น่าซื้อน่าแลก คนต่อมาเป็นอย่างที่ผมบอกเป็นเอออุสมันเดเมเล่นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงนะอุสมันเดเมเล่กับตัว ยู ซี แอล กันก่อนนะ ยู ที โอ ที เอส กับ ยู ซี แอล นะ ต่างกันเล็กน้อยนะ สำหรับ ยู ซี แอล นะ ตัวนี้จะส่งบอลดีกว่านะฮะ ตัวนี้จะส่งบอลไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าเร็วการยิงอะไรเท่ากัน แต่ว่าฝีเท้านะไอตัวนี้เร็วกว่า แล้วก็มีความคล่องตัวเยอะนะ ถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะ ผมแนะนำนะ เล่นพวกร่าง Ultimate ดีกว่า เพราะว่ามัน skill ลุงมันมีผลมัน buff ได้ไง อันนี้คือมันไม่มี skill ลุงไงคุณผู้ชม เออ มันได้แบบ เอ้ย ชูถ้วยมันแบบ เป็น ยู ซี แอล มันได้ถ้วย ยู ซี แอล อะไรอย่างเงี้ย เออ มันบ่งบอกว่ามันได้แชมป์ ยู ซี แอล นะ ประมาณนั้นแล้วแต่คนชอบนะ ผมมองว่าเดเมเล่น่าเล่นน่าแลกนะ ความเร็วได้พลังงาน buff มาด้วยให้ พลังงานแบบดีขึ้นอ่ะ ไม่หมดเร็วไปนะ เป็น สี่จุดห้า ปกติให้มา สี่ เออ พลังแฝงก็ไม่ได้โดดเด่นนะ คือปัญหาใหญ่ของเดเมเล่ก็คือพลังแฝงตรงนี้แหละมันไม่ได้โดดเด่นเหมือนชาวบ้านเขาไง แล้วก็ อาจจะบางแต่ก็บางไม่ได้มากขนาดนั้นเล่นจริงๆอ่ะ ผมมองว่า ไปกับบอลค่อนข้างดีเลยนะ จังหวะตอกอะไรก็ใช้ได้เลย มันมีความเร็วมีความคล่องตัวสูงแล้วสำหรับเดเมเล่ แล้วก็ยิงคมด้วย ผมก็เลยเชียร์ คนต่อมาเป็นทางด้านอเล็กซานเดอร์อีซักร่างใหญ่ครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกอีซักก็คืออีซักอะ ตอกหายสับพุ่งนะ เล่นจริงๆแข็งโป๊กเลย เบียดแม่งยากจัดนะ ในค่ายเฟ้นหานะ คือแม่งโกงจริงนะ สำหรับอีซักเนี่ยคือเก่งนะครับ ผมเชียร์เลยระยะยาวเนี่ยก็อีซักนะตัว meta ด้วย คนก็นิยมนะตัวเนี้ย ดูดิ การเลี้ยงนะโหร้อยยี่ฝีเท้าร้อยยี่สิบแปดการยิงก็คมอีกเพราะว่ามันสองเท้าต่อก็หายเพราะว่าส่วนสูงถือว่าสูงเลย ผมก็เลยเชียร์ คนต่อมาเป็นเออวิกเตอร์เกียวกิเลสเป็นตัวร่างใหญ่ที่ผมบอกก็คือมัน buff ทางด้าน skill หรือว่าเป็นดาวเพิ่มมาสี่ดาวนั่นเองตัวนี้คือคือแม่งน่าเล่นมากน่าแลกด้วยนะคุ้มประหยัดด้วยใช้แค่ พันสองร้อยห้าสิบ แต้มเลยนะ ค่อนข้างดีคุ้มเลยนะเพราะมันได้สองเท้ามัน แข็งหนาเบียดยาก ชนก็ล้มยากอีกโอ้โหเล่นจริงๆแม่งแข็งจัดเลยนะ เร็วคม เสียตรงนี้ว่าพลังแฝงไม่มีมาให้อย่างที่ผมบอกถ้าใครไม่ซีเรื่องพลังแฝงผมก็แนะนำให้เล่นนะตัวนี้คือมันเก่งอยู่แล้วนะ meta ด้วยนะเออเพราะว่ามัน buff ทางด้านดาวมาคนก็แห่เล่นกันนะเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่เฮ้ยมันน่าเล่นว่ะแล้วก็บวกชีวิตจริงเนี่ยมีผลงานที่โดดเด่นด้วยนะสำหรับเคียวกิเลส ผมก็เลยเชียร์ คนต่อมาเป็น อาร์ ไนน์ หรือว่าเป็นโรนัลโดนั่นเอง ตัวนี้คือยังไงก็ meta สุดๆแล้วอะ เก่งนะ ทุกสามโหมดพลังงาน สี่จุดห้า skill ห้า ดูดิพลังการยิงกับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก แถมสองเท้าด้วยนะพลังแฝงก็โกงโคตรๆเลยนะ ดูดิโคตรโกงอ่ะพลังแฝงของโดนะ คือแม่งจบไปแล้วอะถ้าใครหาหน้าเป้าระยะยาวผมก็เชียร์ อาร์ ไนน์ แม่งคือแม่งนานๆจะมาทีอ่ะผมก็เลยยกให้เป็นตัวที่น่าแลกน่าเล่นแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ number one ในหน้าเป้าสำหรับผมนะเท่าที่ผมลองแบบจับเล่นมานะเออเป็น ไอ ดี ลองของผมมาแหละ ผมลองเล่นมาแล้ว คือใช้ได้เลยเก่งโคตรๆเลยนะ ผมก็เลยเชียร์ระยะยาวอ่ะคือแม่งจบแล้วเป็น เอ ไอ ตำนาน สำหรับอุสมันเดเบเล่อย่างที่ผมบอกไปร่าง ยู ซี แอล นะ มันก็ stat ก็ห่าง ไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่ามันก็ วี อาร์ เท่ากันด้วยนะผู้ชมเออแต่ตัวนี้มัน ตำหนิเห็นชัดๆก็คือเรื่องพลังงานนะเออดูดิสี่ไอตัวนู้นตัวใหญ่ของมันเป็นตัว ultimate เนี้ย สี่จุดห้า ดาวนะแต่ผมก็มองว่า ถ้าใครแบบอยาก full อยาก full team อยากเออแบบ อยากใช้กรอบ ยู ซี แอล อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เชียร์ให้ full นะแต่ถ้าใครแบบเล่นจริงๆอ่ะผมก็เชียร์ทางด้าน ultimate ดีกว่าเยอะนะเออใช้ ultimate ดีกว่าระยะยาว คนต่อมาเป็นคิริยานเอ็มบัปเป้นะตัวทองอย่างที่ผมบอกดูดิแม่งเวอร์มากเลยนะฝีเท้าร้อยสามสามคือแม่งเร็วที่สุดในเกมแล้ว พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะเหมือนเดิมทุกอย่างนะ เก่งทางด้าน skill ลุงนะมัน buff มาโคตรโกงเลยนะ buff เยอะด้วยนะ skill ลุงบวกก็เยอะ อย่างที่ผมบอกดูดิ เลเวลสามบวกยี่สิบเอ็ดคือแม่งสุดๆแล้วอะ skill เนี้ยใช้ระยะยาวได้เลยอะ เออแล้วก็เร็วด้วยตัวเนี้ยกระชากหายนะเอ็มบัปเป้แข็งลูกดื้อมีเห็น ผมก็เลยเชียร์เอ็มบัปเป้น่าเล่น คนต่อมาเป็นพี่โดเรานะ คือพี่โดอ่ะแม่งเก่งอยู่แล้วทั้งสามโหมดนะเมเนแม่งก็เก่งเจอแม่งทุกทีโดนยิงตลอดนะครับค่ายเป็นหาเล่นจริงๆอ่ะต่อก็หายสับก็พุ่งนะ โดก็คือโดอ่ะ และด้วยความที่มันเป็นซุปตาระดับโลกดังและพี่แกล่าสุดนะครับได้แชมป์ ด้วยนะคือทีมชาติโปรตุเกสนะครับ คือ ชนะจุดโทษไปห้าประตูต่อสามนะ คือแม่งสุดๆแล้วพี่แกก็ ทำประตูได้ในช่วงนาทีหกสิบขึ้นอ่ะคือหูโคตรพระเอกเลยโรนัลโด ผมก็เลยมองว่า ซี อาร์ เซเว่น อ่ะ คุ้มค่านะถ้า สองพัน แต้มในมุมมองผมนะเก่งแล้วก็บวกกับคือมันมีโดแล้วมันแบบมันเท่อะมันอวดเพื่อนอ่ะ คือติงโดกับติงเมสซี่เอามาเปรียบเทียบกันนะผู้ชมเพราะว่ามันเก่งคนละสไตล์กันนะ อ่ะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมมาแนะนำตำแหน่งหน้าเป้าตัวที่หน้าแรก น่าเล่นที่สุดนะ เป็นกิจล่าสุดด้วยนะเป็น ที โอ ที เอส ผสมกับ Ultimate แล้วก็จะมีรวมถึง ยู ซี แอล ปนมานิดหน่อย ประมาณนี้คุณผู้ชมที่ผมคัดมาที่ผมเจอบ่อยที่สุดแล้วก็คนนิยมกันเล่นมากประมาณนี้เลยครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไงไม่มากไปน้อยนะครับฝากกดไลค์คนหนึ่งไลค์กดติดตามให้ผมนะสำหรับคนที่เข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรก ก็ดูคลิปเป็นแนวทางผมในการตัดสินใจแล้วกันว่า เลือกใครดีนะในที่ผมเออแนะนำมาถ้านอกเหนือจากนั้นก็ ไม่เป็นไรนะครับ เอาที่คุณผู้ชมเล่นแล้วรู้สึกว่าเข้ามือเล่นแล้วรู้สึกเข้าแผนที่คุณผู้ชมเล่นก็ได้นะประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ฝากหนึ่งไลค์ด้วยแค่นั้น อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Jack it up.